นี่คือการเพาะเลี้ยงไข่ผำในกะละมังแบบง่ายๆผ่านไป 7 วันเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับหลังจากเกษตรวันหยุดภานุพาเพาะเลี้ยงไข่ผำในกะละมังผ่านไป 7 วันของเราเริ่มขยายแล้วนะครับวันนี้น้ำลดลงเราก็จะมาเติมน้ำเข้าในกะละมังนะครับเม็ดไข่ผำของเราเริ่มขยายมาเยอะแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเพาะไข่ผำในกะละมังที่ได้ผลแบบง่ายๆสามารถสร้างรายได้ในระยะสั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากมีรายได้และเป็นการสร้างแหล่งอาหารโปรตีนให้ครอบครัวเป็นอย่างดี ผ่านมา 7 วันเราก็เริ่มเติมน้ำเข้าไปนะครับเพราะว่าน้ำจะเริ่มลดแล้วนะครับจะเติมน้ำเข้าไปให้เสมอรอยน้ำเดิมนะครับผำเราก็เริ่มขยายเต็มบ่อแล้วนะครับเป็นการเพิ่มออกซิเจนไปในตัวนะครับเพิ่มออกซิเจนเร่งการขยายแตกสปอร์ใหม่ให้กับไข่ผำของเรานะครับไข่ผำก็ถือว่าเป็นพืชน้ำสุดยอดโปรตีนเลี้ยงง่ายรายได้ดีในระยะสั้นไข่ผำก็ถือว่าเป็นพืชน้ำขนาดจิ๋วแต่ว่าคุณสมบัติประโยชน์ไม่จิ๋วนะครับมีสารอาหารครบถ้วนมีอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจการเพาะเลี้ยงในกะละมังนะครับมีพื้นที่น้อยก็สามารถเลี้ยงได้เพื่อนๆถามมาว่าไข่ผำต้องเอาตากแดดหรือเปล่านะครับการเลี้ยงผำต้องโดนแดดประมาณ 50% นะครับเพราะว่าเขาต้องใช้แสงแดดในการสังเคราะห์แสงนะครับพืชก็ต้องใช้แสงในการปรุงอาหารนั่นเองนะครับไข่น้ำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆท่านที่สนใจในการเพาะเลี้ยงขยายผำนะครับเราจะเติมน้ำในกะละมังทุก 7 วันแบบนี้นะครับใช้เวลาในการเลี้ยงแค่ 14 วันก็สามารถตักไปบริโภคหรือว่า ขยายพันธุ์หรือว่าขายต่อได้นะครับการเติมสารอาหารเราก็จะใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับที่เราทำเองนะครับหมักแบบง่ายๆนะครับท่านใดที่ทำไม่เป็นก็ไปดูในคลิปย้อนหลังของเกษตรวันหยุดภานุได้นะครับในการทำน้ำหมักมูลวัวนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเราก็จะเติมสารอาหารลงไปในกะละมังละ 1 ช้อนนะครับเป็นการเติมอาหารให้กับไข่ผำของเราเร่งการเจริญเติบโตนะครับการดูแลการใส่ใจใส่ปุ๋ยก็จะทำให้ไข่ผำเราโตไวขยายได้ไวนะครับเราต้องใส่ใจด้วยนะครับในการเลี้ยงไข่ผำของเราเลี้ยงแบบเกษตรอินทรีย์นะครับผำเป็นพืชที่สะอาดนะครับเขาจะไวต่อสารเคมีถ้ามีสารเคมีก็จะตายทันทีนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงไข่ผำไข่ผำก็สามารถเลี้ยงได้ในทุกภาชนะที่ใส่แล้วน้ำไม่รั่วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลี้ยงได้ ใช้ภาชนะที่มีและก็หาได้ง่ายในท้องที่ของเรานะครับ และตามต้นทุนที่เรามีนะครับสำหรับไข่ผำเพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปมาลองขยายดูนะครับ ส่วนการเลี้ยงของเกษตรวันหยุดภานุก็จะเลี้ยงแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ สามารถดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ เกษตรวันหยุดภานุทำไว้ให้ครบชุดเลยนะครับ วิธีการทำยังไงใส่น้ำใส่เติมสารอาหารนะครับ บางคลิปของเพื่อนๆที่ลงมาแล้วก็อาจจะแนะนำไม่ชัดเจนนะครับ ของเราแนะนำชัดเจนเลยนะครับ ว่าต้องใส่ยังไงทำยังไง วันนี้พามาดูว่า 7 วันเราก็จะมาเติมน้ำแล้วก็เติมสารอาหารทำเพิ่มออกซิเจนให้กับไข่ผำนะครับ การวนแบบนี้ก็ถือว่าการเพิ่มออกซิเจนไปในตัวนะครับ ก็จะทำให้ไข่ผำเราขยายแล้วก็โตไวนะครับ การเพิ่มออกซิเจนแบบง่ายๆ สไตล์เกษตรวันหยุดภานุนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเคาะปลุกตื่นตื่นตื่นขยายขยายต่อไปใช้ค้อนเคาะเคาะเคาะลุกลุกลุกขยายขยายได้ผลได้ผลแน่นอนนะครับ ในการเคาะเคาะเคาะเปิดประตู เปิดออกดูอ๋อเป็นผำสุดยอดโปรตีนนะครับซุปเปอร์ฟู้ดกรีนคาเวียร์นะครับ คุณสมบัติก็หาคำตอบด้วยตัวคุณเองนะครับสำหรับประโยชน์ของไข่ผำมีหลักโภชนาการอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุโปรตีนไฟเบอร์ครบถ้วนครับไข่ผำเราเริ่มขยายแล้วนะครับ กินสดๆได้เลยนะครับ น่าอร่อยนะครับทำได้หลากหลายเมนูนะครับเห็นไหมครับ เราเพาะเลี้ยงแค่ 7 วันก็เริ่มขยายเต็มกะละมังแล้วนะครับกะละมังนี้เราเพาะไปแค่ 2 ช้อนนะครับเห็นไหมครับ 2 ช้อนถ้าตักแล้วก็อาจจะได้ประมาณ 4-5 ช้อน ส่วนในบ่อซีเมนต์เราก็จะเติมสารอาหารลงไปเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ ส่วนน้ำซาวข้าวเพื่อนๆก็สามารถดูในคลิปได้นะครับ ว่าวิธีการทำยังไงนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับผำเราในการแตกตัวขยายพันธุ์แตกสปอร์ดีนะครับ เป็นการเพิ่มออกซิเจนแบบง่ายๆนะครับ 7 วันแล้วก็จะฉีดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ 14 วันก็สามารถเก็บจำหน่ายหรือว่าบริโภคได้แล้วสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ